พี่เอกเครียดอะไรปะคะ
เงินก็ไม่พอใช้ รายจ่ายก็เยอะ
อืม
เงินเก็บก็ไม่มี
อืม
เป็นหนี้บัตรเครดิตอีก
อืม
อืม
ฮ่า
แน่นอนว่าสี่เรื่องนี้ทุกคนต้องเคยเจอกับการมีปัญหาเรื่องการเงิน
อ่า
อย่างที่พูดไปเมื่อกี้เลยตั้งสี่อย่างแล้ว
ค่ะ
ทุกคนต้องเจอแป้งเจอไหม
โอ้โห เจอหกแปดสิบมากกว่าสี่อย่างอีกค่ะพี่เอก
ถือว่าเป็นสี่เรื่องฮิตแล้วกันที่มนุษย์เงินเดือนต้องเจอ
อ่าสี่เรื่องยอดฮิตที่ต้องเจอ
อย่างแรกเลยก็คือเงินไม่พอใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าเราจะเป็นคนที่เงินเดือนหลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หรือหลักล้านเนี่ยก็
อืม
อาจจะเกิดปัญหานี้ได้ถ้าเราไม่มีการวางแผนการเงินที่ดี ไม่รู้จัก ทำรายรับรายจ่ายหรือใช้เงินเกินตัวเนี่ย
อืม
รับรองว่าปัญหาเงินไม่พอในชีวิตประจำวันเนี่ยต้องเกิดขึ้นได้แน่นอน ทางที่ดีก็คือเราควรจะต้องรู้จักวางแผนการเงิน กำหนดเป้าหมาย แล้วก็ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังแล้วก็รอบคอบ
ข้อที่สองนะคะที่เชื่อว่าทุกคนเคยเจอคือรายจ่ายมีเยอะมาก
ของอยากได้มันเยอะ
เออถ้าให้พี่เอกนั่ง list รายการรายได้ต่อเดือนอะกี่อัน
ก็แค่เงินเดือนจบ
<laughs> แต่ถ้านั่ง list รายจ่ายแน่นอนออกมาเป็นร้อยได้
โอ้โห พรุ่งพรุ่งนี้ก็ไม่จบ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีถ้าเราไม่สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายที่มัน
ใช่
จำเป็นได้อะเนาะเพราะบางอย่างมันต้องใช้จริงๆเช่นค่าบ้านค่าผ่อนรถค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์เพราะฉะนั้นอีกวิธีหนึ่งคือเราต้องเพิ่มรายได้ค่ะพี่เอกพัฒนาทักษะตัวเองให้สามารถนำตรงเนี้ยไปหาเงินเพิ่มได้ค่ะ
อืม อืม มาเพิ่ม ส่วนปัญหาที่สามก็คือไม่มีเงินเหลือเก็บ อันนี้ก็ตรงตัวเลยเพราะว่าเหมือนที่แป้งบอกเมื่อกี้เลยว่าใช้จ่ายเกินตัวหรือไม่มีการวางแผนมันก็ไม่มีเงินเก็บถูกไหม
อืม อืม เนาะ
แต่ว่าถ้าเราอยากจะมีเงินเก็บเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องรู้จัก
อืม
อย่างแรกเลยนะทำรายรับรายจ่ายก่อนจะได้รู้ว่าอะไรที่มันเกินอะไรที่มันใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น
ค่ะ
เราก็ต้องวางแผนที่ดี
อืม
แล้วก็ต้องรู้จักออมเงิน ซึ่ง
อืม
ที่เราบอกหลายต่อหลายครั้งวิธีการเก็บเงินอย่างแรกเลยก็คือหักออมก่อนแล้วค่อยเอาไปใช้
ค่ะ ใช่ที่เราเน้นย้ำตลอด
จะสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้จะห้าร้อย ร้อยหนึ่งได้ขอให้เริ่มออมคุณก็จะมีเงินเก็บ
ข้อที่สี่อันนี้ก็คือเชื่อว่าปัญหา
โอ้โหปัญหาหนักอกหนักใจ
หนักใจของมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายนั่นก็คือการเป็นหนี้บัตรเครดิต
<laughs> ถูก นี่โอเคนี่
นะคะต้องบอกว่าแป้งเนี่ยเป็นหนึ่งคนเลยที่เคยมีปัญหาบัตรเครดิตเพราะใช้เกินจำเป็นนะคะการที่เราจะมีบัตรเครดิตอะเราจะต้อง
อืม อืม ก็มีได้อืม
มีเงินอ่ะมีได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าอยากได้อะไรซื้อหมดนะคะเราจะต้องรู้ว่านี่มันจำเป็นจริงๆสมมุติในเดือนนี้แป้งอยากจะรูดอาทิตย์นี้แล้วกันแป้งรูดไปแล้ว
จ้ะ
สองพัน ปลายสัปดาห์แป้งต้องเอาเงิน
อืม
สองพัน บาท
อ่า
แยกไว้เพื่อแป้งจะจ่ายใช่
คือเหมือนว่าเก็บเลย สำหรับไปจ่าย
ไม่อย่างนั้นน่ะเราจะเหมือนเราใช้เงินอนาคตไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืมพอไปถึงปลายเดือนก็ไม่มีจ่าย
ใช่แบบนั้น
ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็น สี่ เรื่องฮิตนะ เหมือนที่พี่แป้งบอกไปเมื่อกี้เลยว่าจริงๆแล้วโหมีเยอะมากมายเป็นสิบ
ค่ะ
สิบอย่าง แต่ว่าอันนี้แน่ๆว่า
อืม
สี่ อย่างเนี้ยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอ ก็ถ้าไม่อยากเจอแล้วก็ต้องรู้จักการวางแผนการเงินที่ดี
ค่ะ
เคลียร์หนี้ไม่ก่อหนี้เพิ่มแบบที่เราบอกไปก็จะได้มีเงินเก็บมีชีวิตที่สุขสบาย
ใช่
มีการเงินที่มั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืน ไม่ต้องมานั่งปวดหัวแบบนี้จ้า
จ้า